สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยต้นไม้แสนรัก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องรูปร่างลักษณะของต้นไม้ค่ะ รูปร่างลักษณะของต้นไม้ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ว่ารูปร่างของต้นไม้นั้นจะเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ต่ำ สูง มีใบ มีลำต้น มีราก มีดอก มีผล และมีกิ่งก้านค่ะ ทั้งหมดนี้เราเรียกว่ารูปร่างลักษณะของต้นไม้ค่ะ เรื่องที่สอง เรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ การเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ง่ายๆนิดเดียวเลยคือ จะต้องได้รับแสงแดดและรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ หมั่นใส่ปุ๋ย เพื่อให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตไวๆนั่นเองค่ะ เรื่องที่สาม เรื่องการขยายพันธุ์และการดูแลรักษาต้นไม้ การขยายพันธุ์และการดูแลรักษาต้นไม้นั้นมีมากมายหลายวิธีนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆ เช่น การปักชำ การตอนกิ่ง การทาบกิ่ง การเสียบยอด และการปลูกด้วยเมล็ดค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่าการขยายพันธุ์นั้นจะทำอย่างไร เราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มดูการขยายพันธุ์ของต้นไม้โดยการปักชำกันค่ะ การปักชำคือการนำส่วนต่างๆของพืชพันธุ์ เช่นใบและรากมาตัดและปักชำในวัสดุเพาะชำ เพื่อให้ได้พืชต้นใหม่จากส่วนที่นำมาปักชำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการขยายพันธุ์ที่สอง การตอนกิ่ง การตอนกิ่งคือการทำให้กิ่งหรือต้นพืชเกิดรากขณะที่อยู่กับต้นแม่ จะทำให้ได้ต้นพืชใหม่ เหมือนกับต้นแม่ทุกประการ โดยมีขั้นตอนการปลูกดังภาพที่เด็กๆได้เห็นนะคะ ตัวอย่างที่สาม การทาบกิ่ง การทาบกิ่งคือการนำต้นพืชสองต้นที่เป็นชนิดเดียวกัน โดยส่วนของต้นตอที่นำมาทาบกิ่ง จะทำหน้าที่เป็นระบบรากอาหารให้กับต้นพันธุ์ดี ยกตัวอย่างตามในรูปเลยนะคะ ตัวอย่างที่สี่ การเสียบยอด การเสียบยอดคือการเชื่อมประสานเนื้อเยื่อของต้นพืชสองต้นเข้าด้วยกัน เพื่อให้เจริญเติบโตเป็นต้นเดียวกัน โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติดังรูปเลยค่ะ วิธีที่ห้า วิธีสุดท้าย การเพาะโดยเมล็ด การเพาะโดยเมล็ดนะคะ เป็นการขยายพันธุ์พืช โดยนำเมล็ดพืชที่ผ่านการคัดคุณภาพ มาปลูกจนกระทั่งเมล็ดงอกเป็นต้นกล้า และเจริญเติบโต แข็งแรง จึงย้ายต้นกล้าไปปลูกในที่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่น แตงโม มะละกอ ทานตะวัน ข้าวโพด ดาวเรือง บานชื่น เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่สี่ เรื่องการอนุรักษ์ต้นไม้ค่ะ การอนุรักษ์ต้นไม้คุณครูจะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ไม่ตัดต้นไม้ ไม่เผาทำลายป่า เป็นต้นค่ะ เพราะจะทำให้ระบบนิเวศของโลกนั้นพังทลาย ยกตัวอย่างเช่น สัตว์ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ การอนุรักษ์ต้นไม้ตัวอย่างที่สอง ปลูกต้นไม้ทดแทน เพื่อสร้างความสมดุลของระบบนิเวศ และช่วยให้โลกของเรามีออกซิเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องที่ห้า เรื่องประโยชน์และโทษของต้นไม้ เรามาดูกันสิคะว่าประโยชน์และโทษของต้นไม้นั้นจะมีอะไรกันบ้าง คุณครูจะยกตัวอย่างประโยชน์ของต้นไม้ เช่น เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ ให้ร่มเงาและให้ออกซิเจน ต่อไปเรามาดูโทษของต้นไม้กันบ้างค่ะ ต้นไม้บางชนิดนะคะ อาจจะมีพิษ หรืออาจจะมีสัตว์ที่ทำให้เกิดผดผื่นและทำให้เด็กๆนั้นคันตามตัวได้ค่ะ ดังนั้นเวลาเด็กๆไปนั่งใต้ต้นไม้ เด็กๆต้องดูก่อนนะคะว่าใต้ต้นไม้นั้นมีสัตว์บางชนิดที่ทำให้เด็กๆมีผื่นคันหรือเปล่านะคะ แล้วอีกอย่างให้เด็กๆระมัดระวังกันด้วยนะคะ
เราไปฟังเพลงต้นไม้มีคุณค่ากันก่อนนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
ในสัปดาห์นี้คุณครูก็มีการบ้านมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ ให้เด็กๆเล่นเกมเรียงลำดับเหตุการณ์การปลูกต้นไม้ และยกตัวอย่างรูปร่างลักษณะของต้นไม้มาคนละสามอย่าง และขอความร่วมมือจากผู้ปกครองช่วยถ่ายภาพและอัดคลิปวิดีโอเด็กๆ ขณะที่ยกตัวอย่างรูปร่างลักษณะของต้นไม้ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ภายในชั้นเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ